สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สถานีบริการน้ำมัน พี ที เรื่องนี้แจ้งมาจากตลาดนัดความรู้ให้กับเด็กและเยาวชนเพื่อกระตุ้นต่อมคิดสร้างความรู้ด้านการเงินการลงทุนที่มั่นคง ไปกันที่ศูนย์การเรียนรู้ เค ซี ซี เมืองฉะเชิงเทราครับ กองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน CMDF ร่วมกับสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ องค์การมหาชนหรือ OKMD จัดทำโครงการคาราวานความรู้ตลาดทุน รุกภูมิภาคและบ่มเพาะต้นแบบคนรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดทุนหรือว่า FinLab ครับ กิจกรรมตลาดนัดความรู้ Knowledge Market เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านการเงินการลงทุนแก่กลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี ระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าให้เข้าถึงและสร้างความตระหนักรู้ด้านการเงิน สร้างการลงทุน และสามารถต่อยอดได้ในอนาคตครับ
เราตั้งใจอยากจะให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการวางแผนการเงินให้กับเด็กและเยาวชนนะครับประประเด็นหลักก็คือหนึ่งต้องให้น้องๆเนี่ยรู้จักการมีเป้าหมายในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับความอิสระทางการเงินของเขานะครับอันที่สองก็คือให้เขารู้ถึงวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายเหล่านั้นนะครับก็คือหนึ่งรู้จักสร้างรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมระหว่างการเรียนนะครับ หรือการควบคุมรายจ่ายนะครับหรือแม้กระทั่งการรู้จักออมก่อนใช้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการรู้จักการลงทุนนะครับแล้วก็เข้าใจในประเด็นความเสี่ยงต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดต้องเข้าใจถึงเรื่องของภัยการเงินที่มาในรูปแบบต่างๆในปัจจุบันนะครับหรือที่พวกเราอาจจะคุ้นๆกันเรียกว่า cyber crime นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ call center หรือว่าการหลอกลวงผ่านเว็บพนันต่างๆนะครับเรื่องลักษณะนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เยาวชนต้องรู้
กิจกรรมตลาดนัดความรู้จะจัดขึ้นใน แปด จังหวัด สี่ ภูมิภาคนะครับ ได้แก่แม่ฮ่องสอน ลำปาง ขอนแก่น นครราชสีมา จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ภูเก็ต และยะลานะครับ งานก็จะจัดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผู้จัดงานมีความคาดหวังว่าเด็กและเยาวชนกว่า สามพัน คนจะได้รับการกระตุ้นต่อมคิดด้วยความรู้ด้านการเงินการลงทุน และจะสามารถเป็นต้นแบบที่ขยายผลองค์ความรู้ไปสู่คนรอบข้างและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนครับ